เสียงปรบมือต้อนรับพิธีกรบนด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ
ครับขอเสียงปรบมือให้กับเสียงหวานๆนะครับและกีตาร์เพราะๆนะครับสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้มีเกียรติครับ ในค่ำคืนนี้นะครับเราทั้งสองคนรับหน้าที่เป็นพิธีกรนะครับผม KERD Siri ครับรับหน้าที่เป็นพิธีกรชายในค่ำคืนนี้ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันสุจิกานะคะรับหน้าที่เป็นพิธีกรหญิงในค่ำคืนนี้ค่ะ
ใช่ครับค่ำคืนนี้เราทั้งสองคนจะมาดำเนินพิธีนะครับในพิธีเลี้ยงฉลองมงคลสมรสนะครับในค่ำคืนนี้ระหว่างคุณฮุยและคุณเกตครับเอาละครับใน
ใช่แล้ว
ช่วงนี้นะครับผมจะขออนุญาตแนะนำประวัติของคู่บ่าวสาวของเรานะครับให้ท่านผู้เกียรติได้รับทราบแล้วก็รู้จักเขาและเจอให้มากขึ้นกันก่อนดีกว่าดีไหมครับคุณเอกครับคุณฮุยนะครับเธอมีชื่อจริงว่าคุณอธิชาสุนันทพรนะครับโดยเธอเกิดวันที่
ค่ะ ค่ะ เริ่มที่เจ้าสาวกัน
20 พฤศจิกายน 2529 คุณพ่อสุกิจและคุณแม่นันทพรสุนันทพรนะครับโดยที่คุณฮุยเป็นสาวกรุงเทพครับคุณเอ๋เป็น
ครับเป็นบุตรของนะครับ
ค่ะ
ภูมิลำเนากรุงเทพนะครับโดยที่เธอจบการศึกษาระดับปริญญาตรีนะครับสาขาการตลาดจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพอินเตอร์เนชั่นแนลครับคุณเอ๋ครับดูภาพ Presentation นะครับที่เป็นการแนะนำคู่บ่าวสาวของเราในค่ำคืนนี้ให้ท่านผู้เกียรติได้รู้จักเขาและเจอให้มากขึ้นนะครับเอาละครับขอเสียงปรบมือให้กับ
ค่ะเมื่อสัก
Presentation นะครับแนะนำตัวคุณหุยและคุณเกตครับครับและนั่นคือ Presentation ของคุณหุยและคุณเกตครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านก็คงอยากจะพบกับ
คุณเกิดค่ะ
ตัวจริงเสียงจริงนะครับของคู่บ่าวสาวของเราในค่ำคืนนี้แล้วครับคุณเอ๋ครับขณะนี้ด้านนอกก็พร้อมแล้วด้านในก็พร้อมแล้วเช่นกันนะครับเอาละครับในโอกาสนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับคู่บ่าวสาวของเราในค่ำคืนนี้นะครับ
ค่ะ
และนี่คือคู่บ่าวสาวของเราในค่ำคืนนี้ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่อีกครั้งหนึ่งครับในโอกาสนี้นะครับผมขออนุญาตเรียนเชิญนะครับท่านประธานในพิธีขอเรียนเชิญท่านสุรพรดนัยตั้งตระกูลนะครับท่านเป็นรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะครับได้กรุณาให้เกียรติคู่บ่าวสาวขึ้นคล้องมาลัยมงคลและอวยพรคู่บ่าวสาวบนเวทีขอเรียนเชิญครับขอเสียงปรบมือให้ท่านประธานครับ
ครับ
เป็นอะไรเดี๋ยวเราค่อยถามกันเป็นลำดับต่อไปเนาะ
เริ่มที่คำถามแรกได้ค่ะ
ไปคำถามแรกกันเลยดีกว่านะครับทั้งคู่นี้เจอกันได้ไงเมื่อกี้เราดูใน Presentation นะครับเรายังไม่ทราบว่าทั้งคู่นี้พบกันยังไงเจอกันครั้งแรกที่ไหนยังไงเล่าให้พวกเราฟังนิดหนึ่งทำรายงานกลุ่มด้วยกันเรียนห้องเดียวกันนะครับวิชาเดียวกันว่างั้นเถอะนะครับแล้วก็เริ่มรู้จักกันเพราะว่าทำงานกลุ่มร่วมกันนะครับนั่นเป็นจุดเริ่มต้นนะครับของคุณหุยคุณเกตนั่นเองครับคุณเอ๋ครับนะครับทั้งคู่ที่ชอบท่องเที่ยวเหมือนกัน
นั่นน่ะสิคะ ค่ะ
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นธีมงานในวันนี้การตกแต่งหน้างานในวันนี้นะครับทั้งคู่ก็ได้นำสัญลักษณ์นะครับของแต่ละประเทศต่างๆนะครับเอามารวมกันนะครับให้สื่อความหมายว่าทั้งคู่นั้นชอบการท่องเที่ยวเหมือนกันครับคุณเอ๋ครับ
ต้องเรียกได้ว่าทั้งคู่นะคะใส่ใจทุกรายละเอียดในงานในค่ำคืนนี้ทีเดียวละค่ะ
ครับ ใช่เอาละครับวันนี้นะครับท่านผู้มีเกียรติได้เดินทางมาร่วมแสดงความยินดีกับคุณทั้งสองนะครับมากมายเลยทีเดียวนะครับทุกท่านล้วนแล้วแต่มีจุดมุ่งหมายและความปรารถนาดีนะครับจุดมุ่งหมายเดียวกันที่จะมาอวยพรกับคุณทั้งคู่อยากให้คุณทั้งคู่ได้กล่าวอะไรสักเล็กน้อยครับเชิญเลยครับครับขอเสียงปรบมือให้กับคู่บ่าวสาวของเราอีกสักครั้งเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งของเขาทั้งคู่เลยทีเดียวนะครับเอาละครับคุณเอกครับในพิธีมงคลสมรสนะครับก็จะขาดซึ่งไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือการจุดเทียนและตัดเค้กนะครับในวัน
ค่ะ ค่ะ
ในโอกาสงานนะครับ
แต่งนี้ขอเสียงปรบมือส่งให้คู่บ่าวสาวเดินตรงไปยังเค้กและจุดเทียนมงคลในวันนี้ครับ